สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับดาวรุ่งบ่าวอีสานอยู่ไต้หวัน Channel คือเก่าครับผม มื้อนี้ดาวรุ่งสิพามา เบิ่งบรรยากาศเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ประเทศไต้หวันครับ มีพายุเข้านะครับผม กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันแจ้งเตือนมานะครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้วันที่ 12 กันยายน มีพายุเข้าครับ เนี่ยครับ พายุ กำลังปกคลุม ไต้หวันอยู่นะครับตอนนี้ เขาแจ้งเตือนมาว่า เป็นพายุที่รุนแรงในรอบปีนี้เลยนะครับ พายุจันทูนะครับ มาชมบรรยากาศกันครับผม เนี่ยครับพี่น้อง กำลังแบบมืดครึ้มมาเลยนะครับ ครับ บรรยากาศ ตอนนี้ดาวรุ่งก็อยู่หอนี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศจากชั้น 5 ของหอนะครับ ดาวรุ่งอยู่ถึงชั้น 5 ครับตอนนี้ กำลังครึ้มมาเลยครับ พี่น้อง มืดครึ้มมาเลย มองไปไกลเลย ก็เป็นสถานีรถไฟนะครับ สถานีรถไฟ ลมแฮงครับพี่น้อง ฝนกะ ทั้งลมทั้งฝนเลยตอนนี้ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆ รินมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกอยู่นี่แหละครับ พุ้นทางพุ้นก็ครึ้ม ครับพี่น้อง มองไปไกลพู้น บรรยากาศวันพายุเข้านะครับ ครับพี่น้อง ทั้งพุ่น สุดๆพุ่นก็จะเป็นทะเลนะครับพี่น้อง นะครับ ไกลๆพู้น สุดจะเป็นทะเลนะครับสุด ตา นี่ก็จะเริ่มรินมาอีกแล้วครับพี่น้องฝนเริ่มรินมาอีกแล้ว นะครับ เป็นพายุที่มีกำลังแรงที่สุดในรอบปีนี้เลยนะครับ ที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันแจ้งมานะครับพี่น้อง บางพื้นที่ โรงเรียนกับโรงงานนี่มีการหยุดงานเลยนะครับหยุดงานหยุดเรียนพร้อมครับ นี่ครับผมบรรยากาศ ครับ เบิ่งมุมทางนี้นะครับ นั่นนะครับกำลังรินมาอีกแล้วพี่น้อง พู้นครับทั้งพู้นนี่เป็นทะเลนะครับ ไกลๆพู้นเป็นทะเลครับพี่น้อง แล้วลงก็อยู่ชั้น5ครับตอนนี้ อยู่ทางหลังครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทางหน้าอีกครับผม ไปเบิ่งบรรยากาศทางหน้านะครับ
เที่ยวไหนเหรอ
ไม่ไปไหนลม
เอออากาศดี
เหนือ ไอ้ นะก่อนที่อยู่เขาร้อนอ่ะพายุนี่อ่ะ
นี่ครับ
ตกวันอ่ะ ไม่ตกอ่ะ
บรรยากาศทางหน้าหอนะครับพี่น้อง
แต่มันกันดาร
อุ้ยเจ้าหมาน้อย
เราแต่เรา
นะครับดาวรุ่งอยู่ชั้น5นะครับพี่น้อง
ทำการแบบนี้น่ะตกเลย2 วัน 2 คืนก็ตกนั่นแหละ
บรรยากาศนะครับ พู้นจะเป็นทะเลครับ ขึ้นมาทางนี้ก็เป็นภูเขาครับ แต่มันมองบ่เห็นนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเบิ่งทิววงครับ พายุเข้าไต้หวันพี่น้องเนี่ยครับ ทางนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของทางหน้านะครับ หลังคาเหลืองๆนี่ก็เป็นโรงงานยามาฮ่านะครับ โรงงานที่ดาวรุ่งเฮ็ดอยู่นะครับ พี่น้อง นี่หลังคาเหลืองๆนี่แหละครับ หลังคาเหลืองๆแม่นเบิดเลยเนี่ยครับใกล้ๆนี่ก็จะย่างไปนำทางนะครับตามทางเขาพู้นเข้าโรงงานยามาฮ่านี่แหละครับผมสำหรับบรรยากาศ วันพายุเข้านะครับพี่น้อง พายุจันทูครับ แจ้งเตือนไปถึงพี่น้อง หลายๆคนนำเด้อครับเด้อที่ไปหาปูหาปลานะครับพี่น้อง หาปลาน้ำคลองน้ำแม่น้ำช่วงนี้ทางการเขาก็แจ้งให้หยุดก่อนครับผม เพื่อความปลอดภัยครับผมพี่น้องโอเคนะครับ เป็นจั่งใดกันแน่ครับผมบรรยากาศ ครับผมมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศพายุเข้าเนาะครับ เอามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ให้พี่น้องได้รับชมเนาะครับ ก็ฝากถึงพี่ถึงน้อง พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ออกไปหาปูหาปลาเนาะช่วงนี้พายุเข้าครับ ทางการเขาก็แจ้งมาว่า ให้งดออกหาปูหาปลานะครับ ห้ามไปใกล้คลองน้ำนะครับผม เนื่องจากว่ามีพายุเข้าเนาะ เพื่อฝนตกลมแรงมาครับ มันจะมีน้ำไหลหลากนะครับพี่น้อง โอเคครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อ กดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ครับผมมื้อนี้ดาวรุ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมทุกคนทุกท่านครับผ สำหรับมื้อนี้ดาวรุ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ